โอ้ยวันนี้กู แต่เช้าเลยนะ
นี่อาสุติเขามาอยู่นี่เขาไปธุระจอนี่
เขาไม่อยู่เหรอสติไม่อยู่เหรอ
เขาไปธุระ นี่ แหมวันนี้รู้สึกมาพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะ
ไปวิ่งมาไปวิ่งมา
ใช่วิ่งออกกำลังกายนะกู
จ็อกกิ้งครับ
เหรอเหมือนกูเนี่ยไม่ออกข้างนอกออกไหนบ้างออกจากนี่ เดี๋ยว เอาอะไรกาแฟลงไง
ครับ
ของแด้ขอโอวัลตินนะคะบุ้งด้วยกันแล้วกันโอวัลติน
โอ้แล้วเอา ต้องลอง นี่ ต้องรอปลาเดี๋ยวนะ จะกินจะสั่งของอยากกินของดีต้องรอปลาเดี๋ยวจะเย็นๆกินขนมก่อนแล้วเอาให้ นะ
นี่ขนมของกูนี่สงสัยกันขโมยไงเลย
ทำไม กูใจดีจังเลยฮะ
โอ้ใจดีอารมณ์ดีนะวันนี้
สังเกตนะ
สงสัยจะซอยตีสิ
มันเดี๋ยวไม่สังเกตนะ
มันใกล้วันอะไรแล้วล่ะ
วันอะไร
เอา
ไอ้ทาย
ละ มาแล้ว อ้าวอาหนองแก้วไม่มีสั่งนี่ งั้นเอาโอนเกงไปแล้วกันนะ
ขอบคุณมากครับทำไมอากูใจดีจังเลยฮะ
โอ้ใจดีสิ นี่ โอกาสมงคลนี้ต้องใจดีเป็นพิเศษเลย รู้หรือเปล่า นี่ จะบอกให้ฟัง มัง ลองนี่จะ
เขาเรียกว่าปริญญาไม่ใช่ปัญญา
มันก็เหมือนกันนี่คงนี่ไปรับปริญญาต้องมีปัญญาถูกหรือเปล่า ถูกหรือเปล่า
ใช่
ปัญญา
ไอ้แก้วแก้หน่อยดิ
นี่พวกอะไรยังเหมือนคุยนะว่าไม่อยากคุยแต่จะบอกให้ฟัง ว่าไปตักสุกมาแล้วนะเอาไว้แต่งตัว ถ่ายรูปไงตรงเขารับปริญญา
อ๋อตัดสูตรมาเรียบร้อยแล้วด้วย
แต่มันแพงนะไม่ถูกอะพังกว่าเนี่ย
พังแล้วเหรอฮะ
อะไร พังกว่าพังแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ใช้เลยฮะกู
พังกว่านี่เงินเนี่ยมันนี่หนึ่งเนี่ยแล้วสองสามสองเลย
อ๋อพันกว่าพันกว่าโถ
พวกท้ายเหรียญไม่ถูก พังกว่า
โทษครับ
ถูกเปล่า
ถูก
นี่แต่ว่านะ เรายอมมันจะแพงแค่ไหนก็เอา ถือว่าชาตินี้มีของเดียว กูยังไม่เกี่ยงเรื่องราคา เพราะมีหลังรักอยู่คงเดียวนะ แล้วเขาเองนี่เขาเป็นลูกกำพร้านะ เขากำพร้านี่ เลี้ยงเขามาตั้งแต่ติงเท่าฝาหอย แล้วมันเอาดีได้เอาได้ดีอย่างนี้แล้วกูต้องทุ่มเททุกอย่างเลย นี่อยากดูไหม
อยาก
อุ๊ยอยาก
ครับอยากครับ
เดี๋ยวเอาใส่เสื้อมาให้ดู
ฮะ
เอามาอกเลยนะ
กูเร็วๆนะ
เดี๋ยวสิรอเดี๋ยวสิ
อยากดู
จะสวยแค่ไหน
ฉันบอก
จะดูที่ไอ้สูตรพังกว่ามันเป็นยังไง
กู
เอ้า
พังกว่า
กูจะใส่สูทนะฮะ โถเอ้ยแกะไม่ได้อีกเหมือนนั่น
กูเร็วๆ
เดี๋ยวสิ
โอวัลตินอร่อย
กูเร็วๆข้าวอยากดูน้ำทนแล้ว
เดี๋ยวมัน
กาแฟอร่อยนะฮะเนี่ย
อยู่นี่ เห็นหรือเปล่า นี่เขาตักให้อย่างนี้
โอ้โห
สวยจังเลยฮะ
อุ้ย
ดีไหมสวยไหม
ใส่แล้ว smart จังเลย
แปลว่าอะไร
หล่อค่ะหล่อ
โอ้ หล่อใช่แล้วนี่แต่กูตั้งใจไว้นะ ถ้าหากว่าช่วยตีนะเขาเรียนจบแล้วนะ กูจะ วางมือทุกอย่างมอบกิจการ ให้เขารับแทงไปเลย
ก็ดี
สืบเชื้อสายเท่าเก่ ถ่ายทอดวิชาชงกาแฟที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยให้เขาเลย
ดีครับกูผมว่าดีมากเลยรู้ป่ะเขาว่ากูเชื่อไหมผมเคยไปทานนะกาแฟตามโรงแรมหรูๆเลยนะ
เป็นไง
ผมว่าฝีมือกาแฟสู้กับกูไม่ได้
สู้ไม่ได้
เนี่ยนะ
ที่นี่อร่อยกว่า
บอกสูตรเคล็ดลับหน่อยนิดหนึ่งนิดนึงกาแฟ
สูตรกาแฟสักนิดนึงได้ไหม
ไม่ได้เป็นความลับ
นิดเดียวนะกูนะ
ไม่ได้
นิดเดียว
สักนิด
เอ้านิดเดียวก็ได้บอกได้นิดหน่อย
อ่ะ
กาแฟที่กูคั่วนะ ไม่ใช้ถังชาวบ้านใช้ถังไม่อร่อย
ใช้แก๊สเหรอ
ใช้แก๊สนะฮะ
ไม่ใช่กูใช้ฟืนไม้ลังสามกุศาเอามันหอมอ่ะ
อะไรลัง ขา
สามกุศาสามกุศา
สัง
สามกุศาทำลังไง
อ๋อช้ำฉา
อ๋ออ๋อ
เช้า
นี่เป็นสุขประจำตระกูลนะ
อ๋อ
แล้วสุขนี่ถ่ายทอดมาจากพระนางสูสีไทยเฮาอร่อยมาก
โอ
พนัง้สุสี
นี่แล้วต้องแต่งตัวอย่างนี้นะวางไปรับปริญญาเขาต้องถ่ายรูปแล้วต้องยิ้มนี่ต้องยิ้มเอง สวยไหม
โอ้เท่เลยกู
ไม่เอานะกู ทำร้านกาแฟเหรอ
ฮะ
เป็นเท่าแก่ร้านกาแฟ
ฮะ
ไม่เอานะ
เข้ามา
ก็เกียรตินิยมอันดับ2บริหารธุรกิจอย่างผมเหรอ ต้องมาจับงานแค่นี้
โธ่พวกมาไล่งานแค่นี้โธ่เป็นเท่าเกนะ นี่ ถ้าโซตีนะไปทำงานที่อื่นนี่เป็นลูกน้องเขานะ นี่เป็นเท่าแก่ โก้ดีนะ
กูเลิกบังคับผมสักทีได้ไหมผมมาโตแล้ว ผมควรจะเลือกทางชีวิตของผมเองว่าผมไม่อยากจะทำอะไร ผมมาเบื่อไอ้ร้านกาแฟสับปะรังเคนี้เต็มทีแล้ว
เอา
เพื่อนๆผมอะเหรอ ไม่เป็นลูกข้าราชการ ก็เป็นลูกเจ้าของบริษัทใหญ่โต จบไปก็ได้งานดีๆทำกัน ไม่ก็ไปเรียนต่อ กู แค่เป็นหลานเจ้าของร้านกาแฟนี่ผมก็อายเขาจะแย่อยู่แล้ว นี่กูจะให้ผมมาขายกาแฟอีก ไม่เอานะกู
เพราะขายกาแฟนี่เลี้ยงลือมาตรงโต <laughs> อัวไม่นึกเลยว่าลือจับไก่มาเป็นคงอย่างนี้
กูจะให้ผม กู เป็นอะไรไปอ่ะ กู โอ้ กูไม่เข้าใจผมเลย
อานั่นเหรอเป็นผู้ปกครองพี่พกตายแล้วตายแล้วก็ดีจังเลยก็ดีจังก็จริงๆเลยพี่พกช่างเป็นเด็กกตัญญูแท้ๆเชียวนี่ขนาดอาให้ต่อสัญญาร้านกาแฟหน่อยเดียวก็ต้องมาเชิญอามารับปริญญาด้วย <laughs> ดีจริงๆเลย แล้วทำไมมาเชิญอาล่ะกูไม่ไปด้วยเหรอ
กูไม่อยากไปฮะ แล้วกูก็ไม่ค่อยว่างด้วย
โอ้ยช่างแกเถอะแกแก่แล้วอย่าไปเอาอะไรกับแกมากแกอยู่บ้านละดีแล้วโถเอ้ยไปงานแล้วไหนจะคนเยอะเอ้ยอุ้ยแฟลตเปิดมาถ่ายรูปอุตลุดนวลเนี่ยเกิดไปลงไปแล้งไปลำบากสิใช่ไหม
ครับก็ถึงงั้นไงครับผมถึงได้มารบกวนคุณอาฮะ
เนาะ พ่อพกพูดอะไรงั้นรบกวนไม่ถือว่ารบกวนเรามันคนกันเองแท้ๆเรื่องแค่นี้แหมนิดๆหน่อยๆนะ
ครับ
เดี๋ยว วัดหรือว่าอาต้องเตรียมอะไรบ้างล่ะตายแล้วเสื้อครุยตัดไม่ทันแล้วอาทิตย์หน้าใช่ไหมตัดไม่ทันแล้วจะมีขนาดอาหารแล้วคุณชุบอีกโอ้ยจะมีได้ไงเสื้อครุยฮะพ่อไปตัดกันที่ไหนฮะ
คุณอาฮะ
ทำไม
ไอ้เสื้อครุยเนี่ย
ไม่ทันจริงๆ
ผมมาเป็นคนใส่ฮะผู้ปกครองไม่ต้องฮะ
อ๋อเหรอ <laughs> ก็นึกว่าต้องใส่ไปด้วยกัน คอยดูนะอาจจะประกาศให้ทั่วหมู่บ้านเลยว่าได้ไปงานเพราะพี่พก
นั่งสินี่จริงๆนะ นี่กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าอะไรเกิดขึ้นกับโซตีก็ไม่รู้ ว่าเกลี้ยกล่อมอีเท่าไหร่อีก็ไม่ฟัง อีจะไม่ยอมทำร้านกาแฟท่าเดียวนี่ พวกเรานะทุกอย่างไม่ไหวเลย ไม่ยอมถาม
พี่ภพนะเขาเพิ่งจบจากมหาวิทยาลัยใหม่ๆก็เป็นอย่างนี้แหละกูไฟแรงแล้วก็มีอะไรต่ออะไรเยอะแยะได้ปล่อยเขาไปสักพักเถอะนะ
ใช่
ว่าอย่างไง
แต่ความจริงอ่ะ ทำร้านเนี่ยก็ดีนะคะยิ่งขายของชำของจำเป็นทั้งนั้นเลยใครๆก็ต้องมาอุดหนุนด้วย
กูก็ว่าอย่างงั้นนะแต่เขาบอกโซตีเนี่ยเขาบอกว่าเขาอายเพื่อนฝูงเขา
เ
เขาอายนี่
ทำไมพี่พบเป็นอย่างนี้
ขี้อาย
นั่นสิ
ไม่น่าเลย
ทำไมพี่ภพเป็นอย่างนี้นะมันเสียหายยังไงกับการขายของขายกาแฟที่ร้านแบบนี้ นะว่าการขายกาแฟเป็นอาชีพที่ดีซะด้วยซ้ำไปพี่ภพนั่นไม่น่าจะต้องมาหน้าขายหน้าอะไรเลยอ่ะเขาไม่น่าจะต้องมายี่ระอะไรกับการขายกาแฟเลย
ใช่ ขายกาแฟน่าจะรวยนะ รวยกว่าน้าเดืออีก
นี่อาเดือนี่ อยากบอกอะไรอย่างหนึ่งนี่อย่าหาว่ารบกวนนะเนี่ยพูดจริงๆคือว่า นี่กูว่าเห็นว่าอาเดือเนี่ย สนิทสนมกับซุยตีดีนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่าเขาเชื่อฟังอาเดือคนเดียวมีธุระอาปาปาอะไรไปปรึกษาทุกทีเลยนี่ยังไงยังไงนะ มีอาเดือช่วย เกลี้ยกล่อมเขานะบอกว่าให้เห็นดีเห็นงามกับกูด้วยนะ ที่กูบอกนะช่วยทีนะ
อุ้ยไม่ต้องห่วงแล้วค่ะน้าเดือเป็นนักแก้ปัญหาตัวยงเลยค่ะ
มากไปแล้วมากไป
จอมวางแผนเลย
นี่อาเดือช่วยด้วยนะแหมไม่งั้นเก๊กซิมอ่ะไม่ไหว
พี่ภพเนี่ยเขาควรจะเลือกวิถีชีวิตเขาเองได้เขาควรจะคิดว่าเขาควรจะเป็นอะไรหรือทำอะไรในชีวิตเขาเนี่ย
ไม่ใช่แค่นั้นนะฮะเดือพี่ภพอ่ะเขาขอร้องให้คุณอาแน่งน้อย คุณลุงชุบสอนให้ไปเป็นผู้ปกครองในวันรับปริญญา
ถ้าอากูรู้นะคงเสียใจแย่เลย เพราะอากูนะคะน้าเดืออุตส่าห์ไปตักสูตรสโก้เลยค่ะ
เอ๊ะถ้าไม่ให้กูไปงานรับปริญญานี่น่าว่า <laughs> มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะ น่าว่ามันต้องมีอะไรชอบมาพากลอยู่ทีเดียวนะเนี่ย
น้าเดือฮะปริญญานี่มันเป็นแค่ใบรับรองความรู้เท่านั้นไม่ใช่เหรอฮะ ทำไมมันมีค่ามากจัง มันสำคัญมากแค่ไหนฮะน้าเดือ
ก็นั่นนะสิใบปริญญามันก็ คนที่จะรับปริญญาไม่ควรจะคิดอะไรตื้นๆอย่างนั้นนะนาว่า
พี่ภพไม่น่าเลย
นั่นน่ะสิ เห็นเป็นคนซื่อๆดีๆแท้ๆเลย
แต่ถึงยังไงพี่ภพก็เป็นคนดีน่าเชื่อว่าอย่างนั้น ปัญหามันอยู่ที่ว่าเราจะทำยังไงที่จะเอาขุดเอาความดีพี่ภพเผยให้เผยออกมาได้เนี่ย
เราจะต้องวางแผนนะเดือ
แผนอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้ว นาคิดอะไรออกแล้ว เราต้องเล่นละครกันอีก
เล่นละคร
ละคร
แต่อันนี้ต้องระวังหน่อยนะเพราะมันเสี่ยงหน่อย เพราะมันเป็นแผนผ่าตัด ถ้าเกิดคนไข้ไม่รอดนะคนไข้ก็อาจจะตายได้นี่แผนเป็นอย่างนี้
เล่นดีๆเล่นดีๆให้ได้นะ
น้าเดือหลบแล้วน้าเดือหลบ
แก้วทำให้ดีนะให้แน่
น้าเดือหลบ
เชิญค่ะ
ดีสวัสดี
สวัสดีพี่พบสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีพบ
โอ้โห ขอบคุณมากครับโอ้โหสวยจริงๆเลย เอาแล้วน้าเดือไม่อยู่อะฮะ
น้าเดือไปกินเหล้าบ้านเพื่อนนะฮะ
เหรอเดี๋ยวนี้น้าเดือกินเหล้าด้วยนะฮะ
เออ
แต่ก่อนผมไม่เคยเห็นเลย
คืออย่างนี้เป็นกรณีพิเศษอะพอดีเพื่อนที่เดือแต่งงานอาทิตย์หน้าก็เลยจัดเลี้ยงตามภาษาหนุ่มๆอะ
ใช่
เราก็เลยอยู่ฉลองกัน4 คนน่ะเริ่มงานได้ยังอะบุ้ง
ก็ดี
อันที่จริงไม่เห็นจะต้อง เลี้ยงเลิ้งอะไรให้วุ่นวายเลยแค่รับปริญญาแค่นี้เอง
แค่นี้เองเหรอพี่ภพพูดมาได้ยังไงอ่ะรับปริญญาไม่ได้ว่าจะได้กันทุกคนหรอกนะ
อ่ะทุกคนครับเชิญที่โต๊ะกันดีกว่า เชิญเลยพบเร็ว
โอ้โห
นี่นี่นี่
โอ้โห
ของดีทั้งนั้นเนี่ย
ที่จริง
ยอดไปเลย
น้าเดือไม่น่าอยู่งานเนี้ยเลี้ยงพี่ภพทุกที
นั่นน่ะสิ น้าเดือเป็นประธานของบ้านเราแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่สุดด้วยถ้าเราขาดน้าเดือสักคนนะก็คงไม่มาเป็นตัวเป็นตนอย่างนี้หรอก
ใช่
ใช่ไหม
บางทีนะเราอาจเป็นขอทานอยู่ข้างถนนหรือไม่ก็ไปอยู่โรงรับเลี้ยงเด็กกำพร้า
เออใช่ใช่ใช่
นะ
อันที่จริงอะนะ ผมก็เป็นเด็กกำพร้าเหมือนกับบุ้งกับแด้นั่นแหละ
อ้าว แล้วพบมาอยู่กับกูตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ตั้งแต่6 ขวบ ตอนนั้นพ่อแม่ผมตายหมด กูตัวคนเดียว ก็เลยเอาผมมาเลี้ยงไว้
แต่ ก็เป็นโชคดีของพวกเรานะถึงจะไม่มีพ่อแม่แต่ก็มีคนมารับเราไปเลี้ยงแล้วก็รักเราเหมือนลูกอ่ะ
เออจริง
กูว่ารักผมมากเลย ผมยังจำได้เลย ตอนอยู่ป.1 อะนะ กูให้ผมขี่คอแล้วไปส่งโรงเรียนทุกเช้าเลย
เออ แล้วตอนนั้นกูทำงานอะไรอ่ะอาชีพอะไรเหรอ
ตอนนั้นกูยังไม่มีร้านน่ะ กูเข็นรถขายกาแฟอยู่ที่ตลาดเมืองสิงห์
โอ้โห งั้นอากูก็เก่งน่าดูเลยสิตั้งตัวจะเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นเจ้าหนี้เราด้วย
แล้วทำไมยายกูถึงย้ายมาอยู่กรุงเทพอะฮะ
ตอนนั้นนะ ผมเรียนจบม.3 พอดี กูเห็นว่าผมหัวดี น่าจะเข้ามาเรียนต่อให้มันสูงๆในกรุงเทพ ก็เลยตัดสินใจขายกิจการที่โน่นแล้วก็ย้ายเข้ามากรุงเทพ
อ๋องั้นอากูก็ย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพไปก็ผู้พิภพสิใช่ไหม
ก็คงงั้นมั้ง
งั้นพี่พบมาประสบความสำเร็จได้รับปริญญาอย่างเงี้ยอากูก็คงดีใจแย่สิ
แหมแน่นอนแหละถ้ากูไม่ดีใจอ่ะเรื่องอะไรตัดสูทตัวแพงๆลงทุนทีนั้นเนี่ยเพื่อไปงานรับปริญญา
โอ้ ผมพบไปเหรอ
ตัวแรก
สูตรตัวแรกในชีวิต
ในชีวิตเลย
แย่มากเลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนจะไปไหน
ไม่อยู่คุยกันก่อนนะ
ไม่นะครับขอบคุณมาก ผมนึกขึ้นได้ว่าผมมีอะไรต้องทำอีกเยอะเลย ขอบคุณมากครับ
โอ้ยตุ๊กตาทองไปเลยหลานนะฮะโอ้ยยอดจริงๆหนอนแก้วด้วย
แล้วเลยทำอะไรต่อไปฮะ
ต่อไปเหรอ ต่อไปก็ต้องนารับบทละสิ หลานๆรออยู่นี่นะนายต้องไปรับบทผู้ร้ายซะหน่อย
ขอให้น้าเดือได้ตุ๊กตาทองเหมือนกันนะคะ
ไปแล้วนะ เราจะได้ลองหันมา
ระวังนะ
สิ
ระวังนะฮะ
วัน เวลาที่ผ่านไป ผมซึ้งในน้ำใจ ที่กูมี วันเวลาที่ผ่านมา กูชุบชีวาให้ผมดี คนขายกาแฟดำแต่มีใจเป็นทองคำคือกูเอง คนที่ผมรักผมจะย้ำว่าผมรักคือกูเอง บอกสักคำ กูอภัย โซยตีที คนขายกาแฟดำแต่มีใจเป็นทองคำคือกูเอง คนที่ผมรักผมจะย้ำว่าผมรักคือกูเอง บอกสักคำ กู อภัย โซยตี ที
เนี่ยมาแล้ว
กูทำไรอ่ะ
คือมึงว่าซื้อ เสื้อชุดเก่าๆเข้ามาดูเล่งเลยแล้วก็ว่าจะเก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้
นี่เสื้อของกูเหรอ
เสื้อเก่าซื้อเข้ามาดูเล่ง
ทำไมผมไม่เคยเห็นล่ะกู ลองสวมดูสิว่าพอดีหรือเปล่ากูลองสวมดูลองสวมดูกู
เอาไว้ดูเล่ง
เอ๊ะสวมนิดเดียวกู
แข็งไป
ดูสิพอดีไหม
ดีไหมดีไหม
โอ้โหพอดีเลยกู กู เตรียมใส่ไปงานรับปริญญาผมเลยไงกู ศุกร์หน้านี่แล้ว
อภิภพ
โอ้ออกมาหน่อยดิ โอ้
ดึกฝั่งนี้แล้วโตไม่มีอะไรขายแล้วนี่เอาเสื้อ
โอ้จะเอาเหล้าโอ้มีเหล้าขายมาเอาเหล้า
ขาย
น้าเดือฮะ ร้านอากูไม่ขายเหล้าในช่วงเข้าพรรษานะครับ
ไม่ขายเหล้า ร้านนี้ไม่ขายเหล้า
ไม่มี
โอ้เกิดธรรมะธรรมโมขึ้นมาแล้วไม่ขายเหล้าโถ่ไอ้ร้านเสงเพลงสับปะรังเคอย่างเงี้ยเหรอฉันละไม่อยากเหยียบซะด้วยซ้ำไปที่ไหนที่ไหนก็ขายเหล้าเท่านั้นน่ะแล้วร้านที่มันไม่ขายเหล้า
น้าเดือ
อะไร
ผมว่าน้าเดือกลับไปนอนที่บ้านจะดีกว่านะเดี๋ยวชาวบ้านก็แตกตื่นเอา
ไม่กลับอ๋อเองกล้าไล่ฉันเหรอฮะไอ้ร้านไอ้ตีขายกาแฟอย่างนี้มันกล้าไล่ฉันฮะแกไม่ได้ตีขายกาแฟ อะกูตีขายกาแฟไอ้แป๊ะขายกาแฟนะฮะ
ทำไมนะเดือ
ทำไม
ขายกาแฟไม่เป็นไงมันต่ำต้อยนักเหรอ
เออมันต่ำต้อยมันพวกไอ้พวกขายกาแฟทั้งหลายไอ้ตีขายกาแฟไอ้แป๊ะขายกาแฟไอ้ตีขายกาแฟ
นะเดือ
มา
อยู่ที่เจ้าแล้วกูเดี๋ยวนี้
ไอ้แป๊ะขายกาแฟไอ้แป๊ะขายกาแฟไอ้แป๊ะขายกาแฟ
ถึงผมจะขายกาแฟ ผมก็ไม่เคยโกงใคร คอยดูนะ ผมจะทำให้ร้านนี้ให้มันดีขึ้น ดูซิไอ้หน้าไหนมันจะกล้ามาดูถูก
โอ้โห ทาสีร้านเสร็จแล้วเหรอเนี่ย
อุ้ยไหนไหนไหนให้พี่ดูมั่ง โอ้อากูจัดร้านซะเป็นระเบียบเชียวหุยพี่พบทาสีโต๊ะใหม่ด้วยทาสีเก้าอี้ใหม่ด้วยแหละ
ไหนไหนไหนขอแกดูมั่งขอแกดูมั่ง
อ้าวแล้วเดือเจ็บเหรอฮะ
โอ้ใครบอกไม่เจ็บแล้ว โอ้ใครจะไปรู้ว่าเจ้าพิภพมันหมัดหนักขนาดนี้อ๋อ
อ้าวก็น้าเดือเป็นคนบอกเองว่าถนัดคิวบูไม่ใช่เหรอคะแล้วทำไมหลบหมัดไม่ทันล่ะคะ
อ๋อก็น้ามัวแต่วุ่นอยู่กับไอ้บทผู้ร้ายของน้าสิไม่ทันได้ระวังตัวเผลอแป๊บเดียวเจ้าพิภพมันสอยดาวน้าลงไปนั่งนับดาวกับพื้นเลย โอ้ย
สงสารคุณอาแน่งน้อยนะฮะอุตส่าห์แต่งตัวสวยจะไปเด่นในงานคงถูกอากูข่มสลาบนะฮะ
เห็นไหมล่ะคะน้าเดือยังไม่ทันจะเล่นบทขอโทษอากูเลยพี่พบก็วิ่งมาขอขมาตั้งแต่เช้าเชียว
ขอเข้ามามันหายเจ็บซะเมื่อไหร่หรอ
โหนะเดือเพื่อสันติสุขของโลกมนุษย์น่ะ
ใช่น้าเดือเหมือนซูเปอร์แมนเลยค่ะน่าจะได้ตุ๊กตาทองนะ
โอ้
ช่วยได้ช่วย
เบาๆนะเจ้าเบาๆค่อยๆกดมาตรงนี้กดตรงนี้ แรงแรงไป
มนุษย์เนี่ยแก้ปัญหาตัวเองได้เก่งที่สุดเลยนะฮะหัวหน้า อีกหน่อยเทวดาอย่างผมอ่ะคงไม่ต้องช่วยเหลืออะไรอีกแล้วนะฮะ อะไรนะฮะ จะให้ผมเรียนรู้การแก้ปัญหาอย่างน่าเดือดนะฮะ ไม่แล้วฮะหัวหน้า ผมไม่อยากเจ็บตัวฮะ